ไปดูที่ท่องเที่ยวกันหน่อยค่ะอันนี้เขามีการทำสถิติออกมาเป็นการสำรวจเทรนด์การท่องเที่ยวต่างประเทศของนักเดินทางชาวไทย
ดีครับพี่เต็น ครับ
อันนี้เป็นประโยชน์
อ่า
นะคะ มาดูกันซิว่า 10 อันดับจุดหมายปลายทางที่คนไทยปรารถนาอยากจะไปเยือนมากที่สุดในปี 2023 เนี่ยคือประเทศไหนบ้าง เขาไล่มาอย่างนี้นะ ตรงกับท่านผู้ฟังหรือเปล่าในใจเนี่ยนะคะ 1 คือญี่ปุ่น
โอ้โห
2 เกาหลีใต้ 3 นิวซีแลนด์ 4 สิงคโปร์ 5 สหราชอาณาจักร 6 อเมริกา 7 ออสเตรเลีย 8 ฝรั่งเศส 9 ฮ่องกง และ 10 อิตาลี เขาบอกว่ามันมีปัจจัยอยู่
อ่า
3 อย่างก็คือค่าใช้จ่ายในการเดินทางท่องเที่ยวอันนี้อันดับแรกเลย
ครับ อืม
65% แล้วไปแล้วอากาศเป็นยังไงนะสภาพอากาศที่ในจุดหมายปลายทาง
ครับ
49%แล้วก็ความต้องการไปเยือนสถานที่ใหม่ๆ ก็คือ 48%
คือถ้าดูตามนี้นะประเทศญี่ปุ่นนี่เข้าเกณฑ์หมดเลยพี่เต็น
อืม ใช่ค่ะ
คือค่าใช้จ่ายถ้าเทียบกับประเทศอื่นแล้วเนี่ยไม่แพง
อืม